อากราบสวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoys Official ทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า GigaBash นะฮะแหมก็เกมนี้เนี่ยผมเห็นมาสักพักหนึ่งละตั้งแต่ปี สอง ปีก่อนนะครับกว่าจะได้เล่นกันนะครับช่วง demo ก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสไปลองเล่นกับเขาจนวันนี้เกมเต็มวางจำหน่ายแล้วสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ GigaBash เนี่ยเป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบนะพวกสัตว์ประหลาดกับพวกหุ่นยนต์มาจากพวกหนังไคจูหรือว่า monster ตีกันนะครับซึ่งก็อ่าน่าจะเห็นหุ่นยนต์กับสัตว์ประหลาดที่คุ้นหน้าคุ้นตากันหลายตัวอยู่ในเกมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับก็คืออ่าอย่างแรกนะครับโหมดเกมเนี่ยจะมีทั้งอ่า Courseplay นะครับซึ่งเป็นการเล่นแบบ Free for all นะครับอ่าจะชวนเพื่อนมาเล่นหรือว่าเล่นกับบอทก็ได้นะครับมีออนไลน์ซึ่งน่าจะเป็นอ่า Public ก็คือไปเล่นกับคนอื่นที่เขาตั้งห้องไว้นะครับแล้วก็โหมดเนื้อเรื่องนะครับ Extra เนี่ยก็จะเป็นพวก lore ต่างๆของอ่าสถานที่นะครับแล้วก็อ่า monster นะมีแกลเลอรี่นะครับมี music มี achievement นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูโหมดฝึกสอนกันก่อนนะว่าเป็นยังไงมานี่สัตว์ประหลาดแบบนี้นะยินดีต้อนรับสู่ GigaBash โหมดฝึกสอนนะครับอ่ะคือเมื่อกี้จริงๆผมเล่นไปแล้วละตาหนึ่งครับมาเรียนรู้กันที่อ่าการควบคุมเบื้องต้นกับการต่อสู้นะครับก็นี่เลยนะครับอันนี้ผมใช้จอยเล่นเนาะอ่าวิธีการเคลื่อนที่นะครับก็เคลื่อนที่ไปยังจุดวงกลมสีเขียวไปเลยอ่านี่นะครับการเคลื่อนที่แบบนี้จริงๆน่าจะเล่นกันเป็นแล้วแหละแต่ว่าผมอยากรู้ว่ามันมีการควบคุมที่ซับซ้อนกว่านี้หรือเปล่านะการกระโดดนะครับผมปึ๊บนี่มันจะกระโดดปีนได้นะครับซึ่งในเกมเต็มเนี่ยมันจะมีการทำลายตึกรามบ้านช่องหรือว่าสิ่งกีดขวางต่างๆได้ด้วยนะครับ Basic Attack ก็คือกด X นะครับผมอืมตรงเนี้ยเหมือนเขาไอ้นี่ผิดเออมันต้องเป็น A ใช่ไหมมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมเห็นป่ะเออนี่ครับนี่ครับนี่ถ้ากดค้างมันจะเป็นการโจมตีแบบชาร์จตุ้มแบบนี้โอ้โหแรงมากนะ <laughs> จริงๆผมแนะนำให้เล่นโหมดฝึกสอนนะทุกเกมเพราะว่าเกมพวกนี้เนี่ยมันมันอ่าบางอาจจะมีการควบคุมที่เราไม่รู้จักอยู่นะฮะไม่แน่อ่าไปถ้าโจมตีพิเศษครับผมกด Y นะครับหรือสามเหลี่ยมบนจอย พี โฟร์ อันนี้มันมันคอนมันมันเป็นปุ่ม Xbox อ่ะมันอิงปุ่ม Xbox เป็นหลักนะนี่นะฮะหืมอ้าวเอออ๋อต้องทุบเรื่อยๆโอเคเออเรียบร้อยฮะท่าพิเศษนะครับนี่กระโดดแล้วก็ทุ่มลงมาแบบนี้โอเคไปที่จุดนะครับอ่าบล็อกนะครับก็คือเราบล็อกกดไงวะอ๋อนี่อ๋อมันคือปุ่ม แอล หนึ่ง ของ Joy Play โฟร์ นะครับแล้วก็ left button ของ Joy Xbox Dash นะครับ เออเนี่ยเออคือบางอย่างอ่ะอย่างตอนแรกที่ผมเข้ามาเล่นครั้งแรกผมไม่รู้เว้ยว่ามันมีการควบคุมแบบนี้ใช่ป่ะแต่พอนี้เราจะรู้ละเราจะ เริ่มต้นด้วยอ่าความสามารถที่เก่งกว่าคนอื่นนะครับสำหรับคนที่ไม่ไม่เข้าโหมดฝึกสอน ผมเชื่อว่าหลายคนไม่ไม่ได้อยากเล่นโหมดฝึกสอนอ่ะเพราะอยากไปลองเล่นเองใช่ไหมเออแต่ถ้ารู้ไว้ก่อนก็ดีนะ อ่ะหลบการโจมตีครับผม อืม สิบวิเหรอเออ เออเออดีดีผมชอบโหมดฝึกสอนแบบนี้นะมันทำให้เราแบบ เรียนรู้ในการเล่นดีอ่ะ เออเจ๋งมากเจ๋งมากชอบครับ อ๋อศัตรูที่บล็อกอยู่สามารถจับได้นะฮะอืม อ่า สุดยอดครับ ก็คือเป็นเกมต่อสู้ดีๆเกมหนึ่งนี่แหละนะเออแต่มีฉากหลังเป็นพวกไคจูกับสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนี้ โอเคครับ หมดหรือยังเดี๋ยวมันจะมีท่าพิเศษอีกนะเพราะว่าผมเล่นแล้วมันมีมันมีท่าพิเศษ อ่า environment ก็คือการทำลายล้างอะไรพวกนี้ นี่เหรอ อ่ามันคือการเก็บแล้วก็อืมนี่ฮะ เก็บขึ้นมาแล้วปาใส่ปาใส่ปาใส่เออ ไหนหมดยัง อ๋อต้อง move หมดยัง block move เหรอ เอาวะ อ๋อ เออ เออเออเจ๋งดีอ่ะมันมันคุณผู้ชมสังเกตว่า command ในการควบคุมอ่ะมันเยอะมากเลยนะเออมันไม่ได้เกมเล่นง่ายนะผมว่าแบบเนี้ย Dash Attack เหรอ อ่ะ อ๋อ เนี่ยเห็นไหมบางอย่างเรายังไม่รู้เลยเอาจริง <laughs> เออ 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 เฮ้ยผมผมสัมผัสได้ว่าไอ้เกมนี้มันมันมีของของมันอยู่นะมีของดีอยู่นะเออ อ่านี่เป็นท่าเหมือนกับการแปลงร่างอะครับผมอืมก็คือเราต้องสะสมเกจนะฮะ นี่ รู้สึกว่าในฉากเนี่ยจะมีไอเทมให้เก็บด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูเพื่อเพิ่มเกจนะครับยิ่งโจมตีเยอะยิ่งดีนะครับจะเก็บเกจได้เร็วขึ้น อ่าหรือทำลายสิ่งปลูกสร้างก็ได้ครับเพื่ออ่าสะสมเกจนะครับนี่ นี่ เออ อืม ฮึบ โอ้โห ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว อืม บางตัวนี้มันน่าจะเล่นยากอยู่นะ <laughs> อ่ะแปลงร่างเพื่อไปสู่ร่างสูงสุดนะ นี่แปลงร่างตัวใหญ่ เหมือนไอ้พวกหนัง หนังไอ้เนี่ยหนังแบบซุปเปอร์เซนไตอ่ะ <laughs> แต่ว่าตัวใหญ่ก็ยังโดนสวนได้อยู่นะเออแต่ตัวใหญ่แล้วมันดูดิพลังมันดู มันดูโอเวอร์มากอ่ะ <laughs> อืมยังไงยังไง อือหือเรียบร้อยครับน่าจะจบโหมดฝึกแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อือหือ อลังการมากโอเคครับเรียบร้อย basic นะที่ได้ achievement จบโหมดฝึกด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเดี๋ยวผมจะลองเล่นที่โหมด Free for All ก่อนผมจะสร้าง เกมของตัวเองขึ้นมานะครับก็คือสร้าง เฮ้ยโห Thunder Thunder Tross เหรอเฮ้ยเท่มาก นี่ฮะ Giga Man โรฮันน่านะครับแล้วก็ยังมีตัวที่ล็อกอยู่ด้วย ผมเออเป็นตึกเหรออะไรวะ <laughs> ผมว่าเอ้ยผมผมอยากเล่นตัวนี้ว่ะทัน Thunder Tross เนี่ยมาเออ แล้วก็ให้เป็นบอทระดับสองแล้วกัน เป็นโกรองโก บอทระดับสอง เป็นวูลลี่เอ้ยน่ารักเออ และบอทระดับสองให้เป็นตัวนี้เออ แล้วก็เลือกแผนที่นะครับแผนที่ยังโดนล็อกอยู่อีกหลายฉากเลยน่าจะต้องปลดล็อกมาทีหลังเอา random แล้วกัน มาครับ Research Lab นะครับอันนี้เป็นโหมด Free for All ที่คุณจะเล่นกับบอทหรือว่าจะชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้โอ้โห โอ้อย่างเท่ โอ้ยเท่มาก เติมเต็ม ตัวผมจะเป็นหุ่นยนต์ทางขวานะเอามาเดี๋ยวมาดูกันมาสู้กัน สามสองหนึ่ง ไป อืมอืม โอ้โห อืม เราต้องเติมเกจเพื่อสะสมพลังด้วยนะครับ โอ๊ย โอ้บินบินได้ด้วยบินได้ด้วย สังเกตว่าข้างบนจะเป็นหลอดพลังชีวิตนะเราต้อง อ่าจัดการ ศัตรูนะครับแล้วก็จะมีพลังชีวิตสองครั้งสอง life point ก็คือเราตายได้ตายได้ครั้งหนึ่งสองครั้งแหละ อืมอืม โอ้โหเอาเว้ย combo สามว่ะโอ้ยพายุพายุฝุ่น โอ้ยอะไรวะเนี่ยโมยอ้าวผมฆ่าได้ตัวหนึ่งฟลุกนั่นครับเขาจะเกิดมาพร้อมชีวิตใหม่นะครับชีวิตที่สอง แล้วจะมี barrier ป้องกันอยู่นิดนึง ตายไปอีกหนึ่งนะ ตอนนี้เหลือผมกับไอไอตัวดอกไม้เนี่ยที่ที่ยังไม่ตายนะครับ พลังชีวิตยังเหลืออยู่ เอาว่ะ จังเท่อะ โหเท่จริง เรียบร้อยครับ โอ้เท่มากเท่มาก เฮ้ยโดนจับเหรอ เรียบร้อยพีไอตัวดอกไม้ตายไปอีกหนึ่งแล้วครับ คือมันไม่ได้ดูแรงขึ้นเลยนะแต่ว่า <laughs> ด้วยความที่มันเป็นตัวใหญ่อะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมผมจะร่วงแล้วเปล่าวะ เฮ้ยมันแปลงร่างแล้ว หนีเว้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอะไอเทมช่วยเหลือเหรอ โอ๊ยโดนแล้ว อือหือ เฮ้ยใช้ท่าเหรอโอ้โหเละเละเอือ เอาโอ้โหมัวมัวมัวมากมัวมากตอนนี้มัวมาก เอือ เฮ้ยผมยังวะผมยังรอดวะ เอือเรียบร้อย เกิดใหม่ครับไม่เป็นไรผมยังมีชีวิตที่สองอยู่ โดยที่พลังชีวิตเหลือเยอะกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะ อะไร อะไร อ๋อไอตัวหนึ่งมันตายไปแล้ว <laughs> เหลือแค่สามตัวตอนนี้ เอาสิ เอาสิ โอ้ยไอไอไอสีม่วงๆเนี่ยต้องเก็บเพื่อเอาท่าไม่ตายอะ มาครับมาครับอืมใช้ท่าใหญ่เลยมา อืมโอ้กระเด็นไปนู่นเลย เออ อืมตายไปอีกหนึ่งครับผม เหลือตัวเดียวแล้วมึงอีอ้วนอีอ้วน อีอ้วนยังไง ตายตาย นี่เรียบร้อยครับออกนอกโลกไปเลย กลายเป็นผู้ชนะนะฮะโอ้โหสู้กันจนแบบเมืองเละเทะไปหมดเลย Winner ครับผม Thundertross นะครับ มีสรุปนะนี่ปลดล็อกด่านใหม่ด้วยครับ Air Force Base นะครับ ได้ค่าประสบการณ์ค่าเลเวลแล้วก็ค่า เอ็กซ์ พี ของ อ่าของหุ่นยนต์หรือไคจูตัวนั้นๆนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นโหมด อ่าโหมด เขาเรียกอะไร cosplay นะต่อสู้กัน Story โอ้โหมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับผม Legend of Luna Island นะครับผมเอ้ย น่าสนใจน่าสนใจนะครับ อ่ะให้ดู gameplay ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโหมดเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับและนี่ก็คือ GigaBash นะครับใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อมาเล่นกันได้แล้วบน Steam นะครับผมในราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะใครที่สนใจก็อย่าลืมไปจับจองเป็นเจ้าของก็ได้อย่าลืมอุดหนุนสินค้าลิขสิทธิ์นะครับผมเพื่อสนับสนุนวงการเกมนะครับแล้วก็อนาคตอาจจะมีเกมภาษาไทยมาให้เราได้เล่นกันโอเคสำหรับวันนี้ GigaBash ของผม The Yoice Official นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมอาจจะเอา story เนื้อเรื่องเนี่ยมาเล่นให้ดูนะครับอืมมันมีแค่สี่บทเองเหรอมันมันสั้นไปวะ <laughs> เอออ่ะโอเคครับยังไงถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องของผม The Yoice Official นะครับเอาล่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม